กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆนักสะสมนะครับ มือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทยและผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับ จะมาประกาศรับซื้อนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงนะครับในส่วนของแบงค์เป็นแบงค์70 บาทแนวตั้งนะครับของรัชกาลที่ 9 นะครับผม ใน แบงค์นี้รุ่นนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยผมเชื่อว่ามีไว้ครอบครองอยู่นะครับ แต่จุดที่ท่านได้มองข้ามไปนะครับ หลายๆท่านไม่ทราบเลยนะครับผมซึ่งไอ้แบงค์พวกนี้นะครับ เวลามันผลิตนะครับ มันผลิตออกมาเป็น ปึกๆเยอะๆเลยนะครับ ผมถ้าไปเจอยกปึกนะครับ10แบงค์20แบงค์เนี่ยโอ้โหราคาเนี่ย ทะลุแสนเลยนะครับผม ซึ่งนะครับถ้าทุกคนทุกท่านเจอเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ใบละประมาณ 3,000 5,000 7,000 ก็แล้วแต่กันไปนะครับผมขึ้นอยู่กับสภาพที่ท่านได้นำมาเสนอณเบื้องต้นด้วยนะครับ แต่ผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับ รับซื้อให้นะครับในราคาใบละ 3,000 บาทนั่นเองนะครับผมแบงค์นี้นะครับในวงการนักสะสมนะครับ เขาจะเรียกกันว่าแบงค์วาระนะครับ แบงค์วาระนะครับจะเป็นแบงค์ที่ถูกผลิตออกมาในวาระนั้นๆนะครับ เพื่อออกมาให้ประชาชนทั่วๆไปได้เก็บสะสมนะครับ อย่าง เพื่อนๆนะครับ อยากแลกเอาไว้สะสมก็สามารถแลกไว้สะสมได้นั่นเองนะครับ แต่นะครับพอแลกออกมาแล้วนะครับ พอสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่านะครับมีการเล่นหากันในตลาดนักสะสม ตลาดนักสะสมก็คือตลาดที่รับซื้อในส่วนของพวกแบงค์แปลกนะครับ แบงค์หายากเหรียญหายากแบงค์ตัวอย่างนะครับ ต่างๆ นานานะครับ ซึ่งแบงค์นี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในแบงค์ที่เขามีการเล่นหากันนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ มันจะไม่ใช่ทุกใบนะครับ เพื่อนๆ FC ฟังที่ผมอธิบายนะครับผมมันจะไม่ใช่ทุกๆใบนะครับที่สามารถขายได้นะครับ ใบที่สามารถขายได้นะครับ ให้ทุกคนทุกท่านดูในส่วนของเลขหมวด เลขหมวดคืออะไรนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงที่ผมวงเดี๋ยวผมวงไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงที่ผมวงแล้วนะครับ เพื่อนๆดูที่ตัวอักษรนะครับ ถ้ามีพอพานอยู่ในแบงค์นะครับ มีราคาเล่นทันที นะครับ พอพานคืออะไรนะครับ พอพานคือแบงค์ หมวดพิเศษ หมวดพิเศษนะครับ จะเป็นแบงค์ที่ถูกผลิตออกมาจำนวนน้อยนะครับทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับวาระนั้นด้วยนะครับ ที่เขามีการผลิตเท่าไหร่นะครับ แต่ในส่วนของแบงค์นี้วาระนี้นะครับ เป็นแบงค์หายากหมวดพิเศษนะครับ ผมใบนึงเนี่ยใบละ 3,000 นะครับ เก่าๆก็ได้ยังขายได้ใบละพันนะครับ ถ้าใครที่มีสามารถติดต่อผมใน Facebook เบนซ์เหรียญไทยหรือว่านะครับสามารถติดต่อผมจากทาง LINE แอดได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับข้อมูลนะครับในส่วนของวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องผมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมเบนซ์เหรียญไทยต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ